ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง Scenebuild ใน Garry's Mod กันนะครับ นะ Scenebuild คืออะไรนะครับ นั่นก็คือการสร้าง map ขึ้นมาด้วยตัวเองนั่นเอง หรือว่าเป็นการสร้างฉากด้วยตัวเองนั่นแหละ คล้ายๆกันนะฮะ ก็ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันติด rate นะฮะ ก็ของที่ต้องใช้พวก Scenebuild ก็จะเป็นจำพวกต้นไม้ พวกหิน อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ความจริงก็ไม่ได้มีแค่นี้แหละ ทุกอย่างที่มันเป็นฉากอะของที่เป็นอยู่ในฉากเขาเรียกว่าเป็น Scenebuild หมดเลยนะฮะ เนี่ย <laughs> บังบังชิบหายนะฮะ ก็วันนี้ฮะจะมาสอนวิธีการสร้าง Scenebuild กันครับ อย่างแรกเลยที่คุณต้องทำนะฮะ นั่นก็คือการสร้างโปรแกรมนี้ขึ้นมาก่อนพวกตัวละครอะไรบ้าๆก็ได้นะฮะหรือความจริงจะทำเป็นแค่ฉาก Scenebuild อย่างเดียวเลยก็ได้นะฮะ ไม่มีตัวละครไม่มีอะไรมานะฮะ เป็นฉากเฉยๆนั่นแหละนะฮะ ส่วนมากที่เห็นพวก advance ทำกันนะฮะ ก็จะเป็นพวก Scenebuild ที่ใช้เวลาทำประมาณ สามสี่ วันนะ <laughs> โคตรนาน คือมันทำแล้วปวดหัวมากสำหรับผมอ่ะ มันแบบหาป๊อปยากด้วยบางทีนะ ซึ่งคุณก็ไปสามารถหาโหลดได้ตามเน็ตทั่วไปแหละ ซึ่งคราวนี้ผมไม่ได้เอามาด้วยไง นะคุณจะเห็นว่าแม่งว่างเปล่าหมดเลยนะฮะ แล้วก็ในนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่มีด้วยนะฮะ ที่เยอะที่สุดก็คือ Team Fortress แล้วตอนเนี้ยนะฮะ ที่มีป๊อปพวกนี้นะฮะ โอเคฮะ วิธีการสร้างมาฮะ ก็เสกขึ้นมาปกติแหละนะฮะ แต่ผมจะอธิบายเพิ่มเติมอะไรก็อาจจะมีบ้างนะ นะคุณเห็นว่าไม่ดีเลยนะครับ เพราะว่ามันแทบบังหมดเลยนะฮะ โอเคทำไงมันดูดี เอ้ยตลก <laughs> คาเมล่า <laughs> เมื่อกี้อย่าคิดลืมๆไปแล้วกันนะฮะ ติดเลท <laughs> กกนเลย สีอะไรครับทุกคน มันเมื่อกี้ผมจะเห็นเป็นสีขาวแล้วกลายเป็นสีดำเฉยเลยนะ โคตรเมฟเลยกางเกงในหลากสีนะ โอเคฮะ เหมือนจะไม่ได้มุมเดิมนะก็ช่างมัน เพราะว่านี่เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะ ผมก็วาง lighting อะไรเรียบร้อยแล้วนะ lighting ก็เหมือนเดิมนะครับไม่รู้จะเอา lighting พวก advance ยังไงดี ผมก็ใช้ lighting เดิมๆนั่นแหละนะฮะ โอเคครับ ผมว่าต้นไม้น่าจะดูดีสุดนะฮะ ซึ่งความจริงก็ไม่ได้อยู่ในมุมกล้องนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ <laughs> แค่จะมาสาธิตให้ดูเฉยๆฮะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะ แต่บางคนก็จะเห็นว่าเหมือนต้นไม้จะลอยได้ใช่ไหม ใช่ไหมเหมือนต้นไม้จะลอยได้ นี่ไงนะ เราจะทำไงกับปัญหานี้ดีไว้ภาพมันดูดีขึ้นมา หน้า No Collide World ฮะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ โอเค กดคลิกซ้าย ไม่ต้องคลิกขวานะ คลิกซ้าย คลิกขวาจะเป็น undo คลิกซ้ายจะเป็นการทำนะ โอเค แล้วก็สามารถทำให้ต้นไม้ทะลุ ทะลุโลกได้แล้วนะฮะ No Collide World เอ้ย No Collide Everything นะฮะอันนี้ โอเค ก็ทำทั้งคู่แหละ มันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยทะลุพื้นนะฮะ แต่ก็อย่าปล่อยนะ โอเค อืม นะฮะ จากนั้นก็คุณจะเห็นว่า มันเงามันซ้อนกันเนาะ นะช่างมันไม่เป็นไร <laughs> นะ มันก็ไม่ได้ดูดีเนาะ เพราะว่ามุมกล้องมันจำกัดเกินไป ว่าจะประมาณนี้ดีวะ แต่มันก็จะไม่ make sense ตรงที่ว่าต้นต้นไม้ยังลอยได้อยู่ มันจะไม่ make sense ตรงที่ว่าต้นไม้มาอยู่บนพื้นซีเมนต์พื้นปูนได้ไง นะผมก็ไม่อยากให้เห็นพื้นเอ้ยแต่ความจริงมันก็เห็นนี่หว่าโอ้ แต่ความจริงมันเหมือนมันลอยได้ยังไงไม่รู้เว้ย <laughs> นะฮะ ไม่เป็นไรเอามุมอื่นแล้วกัน นะฮะ โอเคประมาณนี้ ปรับใหม่ นะฮะ การที่คุณขยับออกมาแล้วก็ซูมเข้าไปอีกเนี้ยแบบเนี้ยมันจะดูดีขึ้นนะฮะ ไม่ขอบยืดนั่นเองนะครับ ก็ไม่ให้ อีนี่อีนางนี่ก็ลอยได้ ซึ่งถ้าเกิดจะจัดให้ตัวละครเนี่ยแล้วใช้ No Collide Everything มันจะจัดยากมาก พูดไม่ทันขาดคำ นี่ <laughs> มันจะจัดยากมาก ก็คือออฟอ๋อ ป๊อปป๊อปอันนี้ทำดีเว้ย โอเคฮะนี่กูต้องมานั่งจัดใหม่ปะเนี่ย ไม่มี อันนี้ด้วยดิ เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่แบบทำให้กลับไปเหมือนเดิมอะใส่ใส่การนันดูอะเออไม่มีด้วย นะฮะ จะย้อนกลับไปตอนนี้ก็ไม่ได้แล้ว อี <laughs> นิดนึงโอเคแม่งทะลุ คำจริงรูป Garry's Mod สวยไม่ใช่เพราะอะไรเลยฮะแม่งปรับไฮนั่นแหละปรับไฮทำให้รูปมันดูดีขึ้นมาทันทีนะฮะ ขายังทะลุอยู่ ดูทุกมุมฮะ โอเค ตอนนี้นะครับผมขาดแคลนเกมที่จะเล่นต่อแล้วครับผมจะเล่นเกมอะไรดีนะฮะคุณสามารถแนะนำมาได้เลยนะฮะ โอเค <laughs> พูดในคลิปแม่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวเผื่อไปจับก้นแล้วมันต้องจัดใหม่ อือฮะ frame rate นี่ยี่สิบห้าโอ้โห จะทำไงมันวางกับ ขาดีเนาะ โอเค มันมันไบมากผมมองไม่เห็นเลย มันไบแบบพี่เฮีย โอ้ไม่ ทุกคนเห็นหมดแล้ว อี โอเคหรือว่ากูจะให้ทะลุกระโปรงเดียว ถ้าเกิดไบแสดงว่าคนมองไม่เห็นไออีอย่างนี้ก็ต้องใช้ตรงที่มองไม่เห็นนี่แหละเป็นจุด จุดอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะลืม นี่นะฮะ มันจะมามองไม่เห็นอีกมือหนึ่งนะ เพราะว่ามันกินไปกับสกายแล้วกินไปกับท้องฟ้านะฮะ อ่า มือนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องจัดอีกต่อไปนะฮะ ความขี้เกียจมันมีทุกที่นะไม่ต้องห่วง โอเค กระโปรงทะลุอันนี้แก้ไม่ได้นะฮะ กระโปรงมันทะลุมาแก้อะไรไม่ได้แล้ว นะ เพราะว่า ฟิสิกส์กระโปรงมันมาเป็นแบบคล้ายๆแบบขยับไม่ได้นะฮะ มันแบบ มุม ตัวขยับไปทางไหนกระโปรงก็ขยับไปทางนั้นของมันเลยนะฮะ ยังไง แต่ <laughs> มันไม่ได้มีฟิสิกส์จับกระโปรงได้ด้วยไงฮะ มันก็จัดไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็ ทำให้ภาพ สวยขึ้นมาระดับหนึ่งเลย นะฮะ อืม ได้มองกล้องอยู่ปะวะ คือหน้าตาก็เป็นอย่างนี้เลย นะฮะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ เอามาพูดถึง Scenebuild ต่อแล้ว นอกเรื่องไปไกลเลยเนี่ย อืม Scenebuild เหี้ยมองไม่เห็น มันดูแบบ มันแปลกนะว่าไหม มันดูตรงนั้นเหมือนมันอยู่ใกล้กันมาก แต่พอมาดูมุมเนี่ย มันเหมือนอยู่ไกลอ่ะ อืม แปลกมาก นะฮะ เอาให้มีน้ำตกนี่ผมจำได้ว่ามีป๊อปน้ำตกอย่างนี้ว่ะ ซึ่งมันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ <laughs> นี่ไงเจอละ โอเค เอาไว้ประมาณนี้ดีบอ ดีไหม ดีแน่นอน แต่คือ มันจะแปลกกว่า ไม่เป็นไรฮะ หรือว่าจะให้แม่งปิดหมดทุกอย่างทุกสิ่ง สรรพสิ่ง อี ไม่เป็นไรฮะ แต่ที่มันจะหนักก็คือคุณต้องมานั่งทำเนี่ย ให้มันดูเหมือนว่ามันอยู่เป็นน้ำตกจริงๆนะฮะ เราจะทำการ คือมุมไม่ได้ไง ไม่ต้องละ โอเค นะฮะ หรือว่าเอามาอีกสักนิด รู้สึกว่าข้างด้านข้างจะเห็นอยู่นะ อ่าฮะ ทีนี้ก็จะเหมือนมีน้ำตกแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องทำให้มีหินเหมือนอะไรนะฮะ อ่า เพราะว่า เพราะว่าอะไรวะ มุมเนี้ยมันทำให้มองไม่เห็นนะฮะ อืม บางคนอาจจะคิดว่าน้ำตกมาจาก เฮ้ยไม่ใช่ หินเนี่ยมันอยู่ทางด้านขวาหรือด้านตรงมันฮะ แต่ความจริงมันไม่มีเลยสักก้อน นะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ทำให้ภาพดูแย่ขึ้นไปเลยสักนิดนะฮะ นะ มันคล้ายน้ำตกไหลมาจากทางด้านขวานั่นเองนะฮะ ซึ่งความจริงมันไม่ใช่เว้ย มันเป็นด้านตรงเว้ย โคตรอีวิล ไม่เป็นไรฮะ นี่ฮะ ทำไมตัวละครผมมันดูดีจังวะ มันดูดีเพราะ lighting กับแบบ high แน่เลย โอเคฮะ จังหวะนี้เราจะขอถ่ายรูปไปด้วย ได้ไหม <laughs> นะนี่ก็เป็นหลักการการสร้างนะฮะ อืมของ Scenebuild ซึ่งความจริงมันมีแค่เนี้ย ก็อธิบาย nutshell นะ ก็ไม่ได้จะ advance อะไรมากขนาดนั้น ความจริงถ้าเกิดมีป้อมถนนมาด้วยก็น่าจะทำไปด้วยแล้วนะฮะ อืม ถ้าเกิดเป็น advance จริงๆเนี่ยมันจะต้องแบบโคตรมหากาพย์ใหญ่นะฮะ แล้วก็ไปถ่ายมุมสูงๆให้มันเห็นทั่วๆ ก็จะดีมาก นะฮะ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้มีป๊อป แล้วก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรมันที่มันเป็นแบบ โคตรแบบมหากาพย์ epic อะไรขนาดนั้นนะฮะ <laughs> โอเคฮะ นะ บางคนจะใช้ Life Mod ไปด้วยนะฮะเขาเรียกว่า Life Mod ปะ Life Life Mod นะซึ่งผมคิดว่า mod ตัวเนี้ย มันก็ดีนะ มัน มันดีไอตรงอันเนี้ยเขาเรียกว่า เออ เนี่ย color modify modify เนี่ย <laughs> อ่านถูกปะวะ มันไม่ได้อันนี้ด้วยไฟล์ใช่ไหม นะฮะ ไอตัวเนี้ย มันจะใส่เอฟเฟกต์ภาพนะฮะ ซึ่งบางคนก็ไม่ได้ปรับแบบนี้ได้นะฮะ มันดีแค่ตรงเนี้ยแหละทำไมล่ะครับ นะ เพราะว่า ทุกอย่างที่มันมีเนี่ย ในเนี่ยค่า setting พวกเนี้ย มันเป็นคำสั่งใน Garry's Mod ของมันอยู่แล้วเว้ย เออ นะฮะ คล้ายๆกับ เอาของที่มีอยู่แล้วก็มาทำเพิ่มเติมอีกอะทำมาเอามาทำซ้ำอีกอะนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่า บางคนที่ไม่รู้คำสั่งในคอนโซลอยู่แล้วเนี่ยก็ใช้ mod ตัวนี้ได้นะฮะ อย่างชั่วอย่างเช่นพวก model detail พวกเนี้ย นะฮะ ตรงนี้จะมีคำสั่ง ของมันในคอนโซลอยู่นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ปรับทางนี้ได้เหมือนกัน มันก็ไม่เป็นไรนะฮะ อืม มันก็ดีแค่ตรงนี้แหละที่ผมคิดว่านะ ตรงนี้ปรับของได้นะฮะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยแล้วกันถ้าเกิดใครสนใจนะ อือฮึ โอเคฮะ ก็น่าจะได้ประมาณนี้เนาะ Scenebuild ความจริงก็ไม่ได้อธิบายหลักการอะไรของมันมากเลย นะฮะ ก็ของ Team Fortress นะใครมีก็ตรง Natural อะไรพวกเนี้ยตกป๊อปอะไรพวกเนี้ยสามารถนำมาใช้ทำเป็น Scenebuild ได้นะอ๋อ อันนี้เพิ่มเติมสักนิดนึงแล้วกันงั้น อีอี มันดูดีปะเนี่ย ลบแม่งเลยขี้เกียจกลับ มองไม่เห็นอีก เวท มันก็ไม่ได้ทำให้ดูดีขึ้นมาเลยช่างแม่ง I don't care อีหรือว่าเอา อืม คล้ายๆทำซึ่งยิงดี <laughs> มันมองไม่เห็น โอ้ gosh เนี่ยเห็นแน่นอนจริงแท้ เอาแบบซุ่มๆเลย Easter egg ในภาพนะ โอเค Lighting ครบ Fitting ครบ นะครับผมที่เกิดแบบพบปรับ post process นะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ได้ประมาณนี้นะฮะเอาเราเป็น Easter egg ด้วยแล้วกัน ถ้าเกิดเห็นขนาดนี้ไม่ใช่ Easter egg ละ โอเคฮะ Super Dog อยู่ไหน ใส่บูมไปด้วยเหรอเมื่อกี้นี้ไม่ทันสังเกต โอเคฮะเอาสักสอง Render ก็รอไป Super Dog ก็ต้องอดทนนะฮะ นี่นะก็จะได้ประมาณนี้นะ อืม เอาเป็นว่าสรุปเลยกันนะฮะ ใช้โมเดลสูงๆเอ๊ะหมายถึงปรับกราฟิกให้สูงๆนั่นแหละนะฮะ ก็จะได้ภาพที่มันดูดีขึ้น นะฮะ แล้วก็จัด Scenebuild จัดมุมกล้องจัดแสง นะฮะ เท่านี้ก็จะได้ภาพที่ พอดูได้นะฮะ อันนี้ทำแบบยกตัวอย่างเฉยๆนะ แต่ถ้าเกิดทำจริงๆเนี่ยก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะครับ อืมทำแบบโคตรจริงใจ แต่มันจะปวดหัวมากสำหรับผลสำหรับผมสำหรับผลอะไรโอเค take screenshot เนี่ย นะฮะขอมาอยู่ตรงนี้หน่อย นะฮะ ก็ ขอจบคลิป Garry's Mod Scenebuild เพียงเท่านี้ด้วยนะฮะ ก็คล้ายๆอาจจะมาทำโปสเตอร์อะไรแต่จริงก็ไม่ใช่นะฮะ อืม มันโง่ โอเคนะฮะ ก็ adios บุยฮะ ขอจบกับสามน้อยคู่นี้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ โอเค อู้ great yeah ใครอยากได้อันนี้ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะจบคลิปจริงๆแหละ เออ